เจ้าอินทร์ผมปล่อยให้เจ้าเนี่ยทำร้ายลูกสาวผมไม่ได้หรอกนะ ส่งฟิล์มมา
ผมไม่ให้มึงหรอกเว้ย
พังพินาศกันไปหมดละ
หลังจากนี้ปิ่นก็จะใช้ชีวิตตามใจของตัวเองบ้าง ใครจะพอใจหรือไม่พอใจ ปิ่นก็ไม่สนใจแล้วล่ะค่ะ
มันจะมากเลยนะยายปิ่น
ต่อให้ผมตายเป็นผี ผมก็จะยังรักเขา
แกก็ตายไปเลย เรื่องมันจะได้จบ
ใส่แก้วยา
หยุดนะแก้ว
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
สักเท่าไร ผ่านไปกี่ล้านนาทีหัวใจยังคงไม่ลืม ยังตราตรึงครั้งหนึ่งที่ไม่เคยผ่านไป เธอยังเป็นคนเดียวในหัวใจ แม้อะไรจะพัดพาเรา